สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันครับ เป็นเจ้านี่ orange นะครับ เป็นเจ้าส้มนั่นเองนะครับ เจ้าส้มตัวนี้ความสามารถจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆคิดว่าเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ ผมว่ามันน่าจะเต้นนะครับ นี่ใส่ถ่านทั้งหมด 3 ก้อน ใส่ไปในลักษณะแบบนี้ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการปิดฝาทำให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ตรงนี้ด้านข้าง นี่เจ้าส้มมันเต้นนะครับ มันโยกซ้ายโยกขวา ตัวนี้นะครับก็ วิ่งไปวิ่งมา นี่ตัวนี้ก็เป็นเจ้า elephant ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย ช้างจากทวีปแอฟริกา
Elephant.
โอเคก็ประมาณนี้ดูตัวอื่นบ้างดีกว่า เราจะได้ดูหลายๆตัว ตัวนี้ก็คือเจ้า lion สิงโตเดินช้าๆนะครับ
Lion.
แล้วก็นี่ก็ frog กบ
Flog.
Elephant ตัว baby elephant
Elephant.
king kong king kong แล้วก็ pig หมู โอ้
Pig.
Okay.
ไปนี่ก็ตัวนี้ก็คือ crab ปูคือเจ้าปูนะครับ นี่โยก
Crab.
หาไปมาลักษณะแบบนี้แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็คือเจ้า dinosaur นะครับใส่เกราะใส่
Okay.
อุปกรณ์เสริมนั่น
Tyrannosaurus.
เองนะครับส่วนเจ้าตัวนี้เป็นเจ้า ไก่ เจ้าไก่วิ่งถอยๆนะครับ
Chicken.
อันนี้ก็ข้าวนะเอ้า
Cow.
เต้นเต้นนะครับ อันนี้ก็เต้นเหมือนกันครับแต่จะเต้นอีกแบบหนึ่ง นี่ โอเค
Monkey.
ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย